สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ สวัสดี FC เก่าและ FC ใหม่นะคะ สวัสดี เพื่อนๆทุกคนพี่ๆน้องๆนะคะ วันนี้เป้ก็เอาเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ เนาะคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อ เป็นแนวทางนะคะเนาะเป็นการวิเคราะห์นะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ เมื่อวานนี้วันที่ 12 กันยา 64 นะคะ แนวทางฮานอยสายวิ่งสายรูดคือ 3 นะคะ 3 เรามาหลักร้อยปกตินะคะ ก็ ถ้าใครสายวิ่งสายรูดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ได้วิ่งไม่ได้รูดก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะเนาะมาลุ้นกันเอาใหม่วันนี้นะคะ มาเอาใหม่นะคะ วันนี้วันที่ 13 กันยา 64 นะคะ แนวทางฮานอยสายวิ่งสายรูด 3 นะคะ เป้ให้ย้อนตัวเมื่อวานนี้นะคะ เป้ให้ย้อนตัวเมื่อวานนี้นะคะ สายวิ่งสายรูดคือ 3 นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังรับเงินทุกคนนะคะ รวยๆกันเนาะ วันนี้ขอให้ 3 ตัวแตกนะคะ สวัสดีค่ะ